ว่าไงครับสามสี สามสีอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรฮะ สามสีอยากได้อะไรอยากเป็นดาราหน้ากล้องเหรอ ฮะ สามสีอยากเป็นนักดาราหน้ากล้องเหรอ ฮะ เอา จุดจัดโอ้ยเจ้าก็สิไปใส่บ้านเหนียว โอ้ยคนไปใส่ก็สิไปนำได้เดี๋ยวนี้ฮัน นั่น เจ้าสิแล้วไปสางฮะ โอ้ยเนาะสามสี่เอ้ย ก็สิไปห้องหมูมีหยังดอก ในห้องอะหมูมีหยัง กระโพดกระกายซะ ติดได้กระดักกระดอเดี๋ยวนี้ฮะ ติดได้กระดักกระดอเดี๋ยวนี้ สิมาห้องเลยนี่ โอ้ยคนสิมาห้อง อืม นั่น เจ้าสิติดหยังกระดักกระดอเดี๋ยวนี้ ฮะ อ่ะเอาเอาวนไปเอาวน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 เออเอาวนวนวนเออเอาวนให้มันพอเอาวนวน วน เออวนให้มันพอ วนให้มันพออืม เขาสิไปห้อง สิไปเอาน้ำมันมาใส่พัดลมนี่เบิ้งมา เบิ้งสิไปเอาพัดลมมาใส่พัดลมนี่โอ้ยเอาน้ำมันน้ำมันมาใส่พัดลม อืมคนที่ไปเอาน้ำมันมาใส่พัดลมก็สิย่างคนได้ดิเนี่ย สิไปใส่เจ้าสิไปใส่ ฮะ สิไปน้ำบ่นี่นี่ สิไปเอาน้ำมันมาใส่พัดลมนี่นะพัดลมบ่หมุน โอ้ยย่างไปก็ย่างมาเลยดิเนี่ยหั่นเออนอนอยู่หั่นละเออ อ่ะนอนอยู่หั่นละเด้อ อืมนอนอยู่หั่นละบ่ต้องมาดอก น่ะโอ้ยเนาะ บอกบ่ต้องมาบ่ต้องมา ไปเอาพัดลมเออน้ำมันมาใส่พัดลมนี่ อืมกระโปงกระกายซะเจ้านี่ เออนั่นละอยู่หั่นละ อืม นั่นเจ้าขี้ดื้อนี่มาอีกแล้ว โอ้ยเจ้าสิว่าให้หยังบาดนี้เอ้า ฮะ ฮะมาหยัง กระเจียว กระเจียวกระเจียว โอ้ยอย่างแม่น เจ้าพากันมาอ่อนค่อยเนาะ ค่อยมีหยังให้เจ้ากินพุ่นตอนแรกผมยังกินข้าวหั่นปลาทู เอ้ย ก็พูดกระกายแล้วเอาหุ่นมาอีกละ มาอีกละมาอีกละเอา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  เจ้าสิมาหยังดอยนี่เอาโอ้ยหมดตัว ตัวใหญ่เรามาตัวน้อยบ้านนี้ โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอตัวใหญ่เรามาตัวน้อยบ้านนี้ พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เรามาตัวน้อยบ้านนี้โอ้ย หนอกระโพดปวดเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นสามสี่ ผู้ดักผู้ดักผู้ดักโอ้ยหนอ กระโพดกระกายซะ เจ้าคือสิมาติดค่อยคักแท้ ฮะ มาติดค่อยคักแท้ เออไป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 แล้วค่อยมาแล้วค่อยมาพูดแล้วทุ่มหนึ่งพูดแล้วยังได้กินข้าว ตอนนี้ยังไม่ได้มีถึงเวลาดอก เออไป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  เอาพากันมาหมดแล้วบาทนี้เอา มาหมดแล้วบาทนี้ มาหมดแล้วมาหมดแล้ว แมวครับเสือดาวก็มานะครับเสือดาวแล้วไข่ดาวเสือดาวนะครับผมนู่นนะครับผม น้องแมวเสือดาวแล้วก็ไข่ดาวนะครับผมติดคักติดแหน่เนาะโอ้ยอ่ะกินกินกินใบไม้ก่อน กินยาก่อนเด้อกินยาทาเด้อ โอ้ย มาละแม่เพิ่นก็มา อันนี้แม่เพิ่นอันนี้ฮัน อันนี้แม่เพิ่นอันนี้ฮัน แม่กับลูกครับแม่กับลูก พากันกินหญ้านะครับผม อืมพากันกินหญ้า อ่าอ่าอ่ากิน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  ไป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 มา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 ไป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  ไป แม่ห่วงลูกไป เออไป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  อืมเอาเอามาเล่นอยู่นี่เอา กี่เดือนแต่แท้มักเล่นได้เลยนี่เห็น ฮะเจ้าคือมักเล่นแท้ ไข่ดาววันใหม่ไข่ดาว อืม ไข่ดาวบ่ทันได้มาเลย โอ้ยเนาะมาอ่อนมาแอนอย่างเดียวดิพูดไปเบิ่งไข่ดาวพูนไป ไข่ดาวกินหญ้าอยู่พูนเออ นั่นเออนั่นแหละไข่ดาวก็กินหญ้าอยู่เห็นบ่นั่น เนี่ยไข่ดาวเนี่ยอันนี้ไข่เจียว ไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยเหมือนเสือดาวเลยนะเนี่ยฮะ เหมือนเสือดาวเลยเนี่ยขึ้นต้นไม้เก่งด้วยเนี่ยเสือดาวเนี่ย ขึ้นต้นไม้เก่งด้วย อืม น้องแมวน่ารักน่ารัก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ